สวัสดีค่ะทุกคนเรากำลังเข้าสู่รายการชีวิตติด Slowlife ค่ะวันนี้นะคะเป็นเรื่อง 18 บวกนั่นเองนะคะ ใครนะคะที่อายุยังไม่ถึง 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำแล้วก็แนะนำว่าเดี๋ยวพาผู้ใหญ่มานั่งรับชมด้วย วันนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องบนเตียงนั่นเองนะคะเรื่องบนเตียงเนี่ยสำคัญกับชีวิตคู่มากๆ เพราะว่าหลายๆคู่เนี่ยเลิกกันมาแล้วเพราะแฟนไม่ทำการบ้านเบื่ออะไรกับเดิมๆเลยนะวันนี้ก็มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำแต่ว่าก่อนจะแนะนำสินค้า วันนี้นะคะก็จะเชิญ2คนนี้นะคะ มาเล่าประสบการณ์บนเตียงเฟลๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาฟังคนแรกกันเลยค่ะ
ก็ผมมีปัญหากับแฟนครับผมคือ แฟนบอกว่าเบื่ออะไรเดิมๆ
อ่า
เวลามีอะไรกัน
อืม
แฟนบอกว่าเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ว่าจะท่าไหน
<laughs> อ่า
ๆท่าแบบไหนแบบนั้นซ้ำๆเดิมๆเบื่อที่สุด
อ่า
ก็แฟนจนแฟนผมหนีนอนตลอด
อืม
จนผมคิดว่าเขาต้องแอบไปมีอะไรกับใครแน่ๆเลย
เออโอ้โหเป็นปัญหาใหญ่
เออ
เดี๋ยวเรามาฟังคนที่สองบ้าง
อ่าคือตัวเองเป็นคนเสร็จช้ามากครับ
โอ้โห
แล้วพอแฟนเจ็บพอเจ็บมากทะเลาะกันมีปัญหากัน
อืม
เบื่อกับอาการแบบนี้มากครับ
อืมโอ้นี่นะคะก็เป็นเรื่องแบบบนเตียงแบบเฟลๆเนาะเพราะว่าเนี่ยสองคนนี้ก็คือทะเลาะกับแฟนนะคะแล้วก็แบบมาขอความช่วยเหลือนะคะจากผู้หญิงอย่างดิฉันนี่แหละก็วันนี้นะคะจ๋าก็มีตัวช่วยดีๆนะคะมาแนะนำสำหรับชีวิตคู่หลายๆคนก็คือตัวนี้เลยค่ะ <laughs> นี่เลยนะคะเขาเป็นเจลหล่อลื่นแบรนด์ HEJ นั่นเองนะคะคือตัวนี้เขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตออกมาเป็นเจลหล่อลื่นโดยเฉพาะเขามีหลากหลายสูตรมากนะคะแต่วันนี้ก็จะเอา2ตัวนี้มาแนะนำว่ามันดียังไงมันน่าใช้ยังไงนะคะแล้วก็จะบอกโปรโมชั่นดีๆด้วยต้องดูให้จบคลิปนี้เลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาฟังนะคะว่า2ตัวนี้มันช่วยปัญหายังไงมั่งเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยคือคนนี้เขาจะใช้สูตรสีฟ้านะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าสูตรสีฟ้ามันช่วยอะไรบ้าง
ผมใช้ตัว HEJ Signature สีน้ำเงินก็เพื่อนแนะนำมานะครับก็คือตอนแรกก็คือผมปรับจาก
อ่า
ตัวเองก่อนก็คือ
อืม
เปลี่ยนท่าอะไรประมาณนี้ท่าใหม่ๆก็
อ่า
หลังจากนั้นก็หาอุปกรณ์เสริม ก็เพื่อให้เวลามีอะไรกับแฟน ไม่น่าเบื่อ
อ่า
ก็คือเจลตัวนี้
เออตัวนี้คือจะช่วยให้นานขึ้นด้วยอืม
ก็คือมันจะถ้าใช่ครับก็คือมันจะให้ความรู้สึก หนาขึ้น
อ่า
นิดหนึ่ง
อ่า
ก็ ให้เวลา ร่วมกิจกรรมกับแฟนยืดยาวขึ้น
อืม
แฟนผมก็ชอบผมก็ชอบก็ happy มากครับผม
โอเคค่ะนี่ก็คือตัวสีฟ้านะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของนะคะให้เสร็จช้าขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะช่วยยืดเวลากิจกรรมแล้วก็แบบแฟนใครนะคะที่เสร็จเร็วก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะตัวคนนี้นะคะใช้ HEJ Virgin เป็นตัวสีแดงตัวสีแดงช่วยอะไรหรอบ้าง
คือเจลเขาช่วยทำให้แฟนเราไม่เจ็บ
อืม
ใช้แล้วฟินดีธรรมชาติมากผมชอบมากครับ พอใช้ตัวนี้ไม่เคยทะเลาะกับแฟนอีกเลยครับ
เออเฮ้ยคือมันดีมากเว้ย
ขอบคุณครับ
เออก็คือ2ตัวนี้นะคะ เป็นเจลหล่อลื่นจะช่วยแบบเพิ่มความสุขให้ชีวิตคู่ได้เด้อก็คือตัวสีแดงตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อเจลที่บางเบาเหมือนแบบธรรมชาติสร้างมาเลยนะคะ ก็จะช่วยให้นะคะแบบมีอารมณ์มากขึ้นตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้นนะคะ ตัวสีฟ้าเนี่ยก็จะหนาขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะทั้ง2ตัวเนี้ยตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นใน Lazada เด้อคือเหลือ 250 บาทนะคะ ขนาด 250 ml คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ก็คือแบรนด์ HEJ นะคะเขาเป็นสูตรปรับปรุงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยก็คือดีมากๆนะคะ2ตัวเนี้ยหลายๆสูตรของเขาเลยแหละว่าเป็นสูตรที่แห้งช้าแล้วออกง่ายแล้วก็ไม่เลอะเทอะนะคะ ไม่ทิ้งคราบสิ่งสกปรกไว้บนเสื้อผ้าบนผ้าปูเตียงต่างๆ ก็คือดีมากนะคะ แนะนำใครนะคะที่กำลังมีชีวิตคู่ที่กำลังแบบสับสนวุ่นวายทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะด้วยเรื่องบนเตียงเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนเด้อคนเราเนี่ยต้องแบบเรื่องบนเตียงนะคะ กับแฟนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ เจลหล่อลื่นแบรนด์ HEJ นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าแล้วก็แขกรับเชิญต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ